มิงมิงมาแล้วจ้า
พี่หมิงวิ่งหนีอะไรมาลูก
เออพี่หมิงวิ่งหนีอะไรมา
หนูวิ่งหนีอะไรมาป๊า พี่หมิงวิ่งหนีอะไรมา
บอกป๊ามาสิเร็วๆ
มิหมิงวิ่งหนีอะไรมา
วิ่งหนีวิ่งหนีอะไรมา
วิ่งหนียกอะไรนะ
นกยักษ์
นกยักษ์
เฮ้ย นกยักษ์ แย่แล้วแม่
นี่นกยักษ์อยู่ตรงไหนป๊าเฮ้ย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 
แม่นู่นไง นู่นไง
นู่นไงป๊า นกยักษ์
พี่หมิง
เฮ้ย แย่แล้วพี่หมิงป๊า
ขนาดเรามาที่สวนที่อื่นน่ะนกยักษ์ยังตามเรามาเลย
ก็หนีสิมัน
ทำไงดีอะทีเนี้ยไปหาที่แอบก่อนเร็ว
ไปหาที่แอบก่อนเร็วๆไปป๊าพี่หมิงหาที่แอบก่อนไหนแอบที่ไหนดี ไหนหรือป๊าป๊าป๊านี่ไง
ไม่ได้หรอก นี่หรอ
ข้างใต้นี่ไง
นี่หรอนี่หรอ
ใช่ข้างใต้เนี้ยนกยักษ์มันบินมามันไม่ได้นะแบบเนี้ย ป๊าป๊าเมื่อกี้อ่ะแม่เห็นทั้งนกยักษ์ทั้งไดโนเสาร์เลยนะป๊า
ใช่แม่
มาพร้อมกันเลย
ใช่ทำยังไงดีอะทีเนี้ย
ถ้างั้นอ่ะเราต้องหาที่แอบไหมป๊าแอบตรงไหนดีนี่ไงป๊าต้นไม้
ที่ไหนอะพี่หมิง เฮ้ย
นี่ ข้างต้นไม้ต้นนี้ได้ไหมไปเร็วๆเร็วๆ
ไม่
อุ้ย
ก็เห็นสิ
อุ้ยลองดูก่อน ถ้างั้นอ่ะ
ต้นไหนต้นไหน
เร็วๆเร็วๆพี่หมิงตอนนี้เจ้าไดโนเสาร์มันมาแล้วพี่หมิงกับป๊าลองแอบดูก่อน เฮ้ยแอบดูก่อนพี่หมิง พี่หมิง ป๊า
ว่าไงแม่
เฮ้ย เราอ่ะต้องกั้นใจไหม
กั้นใจ
ใช่
ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรอะแม่
ไม่รู้อ่ะแม่เคยเห็นในหนังไงว่าถ้าสมมติเรากั้นใจอ่ะไดโนเสาร์มันจะผ่านเราไป
ไดโนเสาร์ อ๋อโอเคโอเคพี่หมิงพี่หมิงพร้อมยัง พี่หมิงพร้อมหนึ่งสองสาม
พร้อมไหมยะหนึ่งสองสาม
ฮึบ
นี่ตายจริงด้วยเห็นหรือเปล่าเนี่ยไดโนเสาร์มันผ่านเราไปแล้วจริงๆด้วยป๊า สองพี่หมิงป๊าอุ้ยเกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะตอนเนี้ยเจ้าไดโนเสาร์มันเดินผ่านเราไปแล้ว
โอ้ย ไม่เดินผ่านไปแล้วแต่ว่ามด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 
ถ้างั้นอ่ะเราออกจากตรงนี้ได้แล้ว ป๊าเป็นอะไรอ่ะ
มดมด
<laughs> หัวกัดเฉยเลยถ้างั้นเราออกจากตรงนี้ดีกว่าป๊า
ไปแม่ไป
เราไปตรงนู้นดีกว่าไปไปเร็วๆพี่หมิงไปเร็ว เดี๋ยวมันบินเราส่งเสียงดังนะ ป๊าป๊าถ้างั้นน่ะแม่ว่าเราอะว้าไปที่สวนไดโนเสาร์ที่นู่นเลยได้ไหมอะ
ว่าไงแม่ ได้ได้ได้
แม่ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะแม่ได้ยินเสียงแปลกๆมาอีกแล้วว่าป๊า
ได้ได้แม่ไป
แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีแอปวาร์ปแล้ว
อ
อ้าวี เราซื้อไว้แล้วโปรโมชั่นแอปวาร์ปอ่ะ
เนี่ย พี่หมิง พี่หมิงตอนเนี้ยเราต้องรีบวับ กลับที่สวนไดโนเสาร์เราแล้วนะเพราะตอนนี้ที่นี่มันไม่ปลอดภัยแล้วมีทั้งเจ้านกยักษ์มีทั้งไดโนเสาร์อ่ะพี่หมิงไปถ้างั้นอ่ะเราวับกันไปกลับบ้านกันดีกว่าเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
ไปพี่หมิง
โหพี่หมิงเล่นสนุกใหญ่เลยนะป๊าเล่นสนุกใหญ่เลยอ่ะป๊านี่ไม่ได้ยินอะไรบ้างเลยเหรอว่าตอนนี้มันมีสัตว์ประหลาดออกมาอาละวาดในสวนสนามเด็กเล่นนี้
วิ พี่หมิง
จริง
สัตว์ประหลาด
ยังไม่
ๆสัตว์ประหลาด
อาละวาด
ยังไม่พออีก
ยังยังไม่พอยังไม่พอใจ
ก็ป้าบอกว่าเหลืออีกแค่หนึ่งทีมอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ป๊า
ว่าไงแม่
ป๊าไม่ได้ดูเหรอ
ดูอะไรอ่ะ
ก็ไดโนเสาร์ไงป๊า
จริงเหรอ
ไดโนเสาร์มันออกอาละวาดป๊ารู้หรือเปล่าเนี่ย
จริงเหรอ
ป๊าไปทำอะไรอยู่
ป้าก็ทำงานเลยสิแม่วันๆไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่หมิงแม่เห็นไดโนเสาร์อ่ะเจ้าทีเร็กอ่ะมันเดินมาจากแถวนู้นนะป๊า
จริงเหรอ
จริง
ไหนอะแม่
พี่หมิงพี่หมิงป๊า
ป้าว่าเราไปพิสูจน์กันดีกว่าว่ามันมีไดโนเสาร์จริงๆหรือเปล่าในสวนเนี้ย
จริงเฮ้ย
ไม่งั้นเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะทุกคนต้องเกิดอันตรายแน่นอนเลย
ไป ใช่พี่หมิงถ้างั้นอ่ะพี่หมิงต้องช่วยแล้วนะลูกไป
ไป
ไปป๊าไปเลยไปเลย
ไป
ไปดูสิป๊าว่ามันมีจริงๆหรือเปล่าพ่อแม่เห็นไดโนเสาร์อ่ะมันเดินออกมาจากตรงแถวนั้นน่ะแถวบ่อป๊า
ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ แถวบ่อน้ำอ่ะป๊าไปดูสิพี่หมิง
เขาขุดใหม่เลยจ้ะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยมันหรือว่ามันจะเป็นรอยอะไรอ่ะป๊า
พี่หมิง วีนี่มันรอยเท้าไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยอะ
รอยเท้าไดโนเสาร์หรือเปล่า ใช่
ใช่แต่ว่าไดโนเสาร์สมัยเนี้ยทำไมเขาไม่มีเล็บเลยเขาใส่รองเท้ากันหมดเลยอะแม่
ใช่ ป๊าไม่ได้แล้ว
มากเลยอะ
ตอนนี้เราต้องรีบแล้วนะป๊า
เฮ้ยแม่
เราต้องไปช่วย
นู่นไงเขาออกมาจากป่าจริงๆด้วยเฮ้ย
ป๊าจริงๆด้วย ป๊า
ว่าไงแม่
เราอะแม่คิดออกแล้ว
คิดว่าอะไร
คิดว่าป๊ากับพี่หมิงอะต้องเป็นล่อเจ้าไดโนเสาร์อะให้วิ่งไปทางนู้นนู่น
แล้วใครจะเป็นคนไปล่อพี่หมิง
แถวอินเดียแดงนู่น
ไม่ พี่หมิงอ่ะ
พี่หมิงกับป๊า
พี่หมิงวิ่งเร็วกว่าป้าพี่หมิงต้องเป็นคนไปล่อ
ไม่ให้แม่
แม่
แม่อีกแล้วเหรอโอเคโอเคแม่เสียสละกูได้เพื่อเด็กๆกับแม่ทำได้ทุกอย่างแหละ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าไปเองดีกว่าป้าสงสารแม่
โอ โอเคโอเคป๊าไป
นะ
พี่หมิงเร็วๆลูกต้องรีบไปล่อเจ้าไดโนเสาร์แล้วเพราะตอนนี้
โอ๊ยตัวเองไม่เห็นใช้เองเลยนะ
เจ้าไดโนเสาร์อ่ะ มันมาใหญ่เลย เร็วๆเร็วๆป๊าพี่หมิงอ่ะอยู่ตรงนี้อ่ะพี่หมิงไม่ไปเราไปเองก็ได้ไปป๊าเร็วๆไปช่วยเด็ก
แม่ทำไมบรรยากาศมันวังเวงอย่างเงี้ย่
ใช
ดูสิ
อ้าว
ว่าคนหายไปหมดเลยอ่ะ
อุ๊ย
เฮ้ย
ป๊า
หรือว่าไดโนเสาร์ก็จะ
ไม่มีคนเลย
จับ ไปหมดแล้วอ่ะ หรือว่าไดโนเสาร์ก็จะจับไปหมดแล้ว
จริงๆด้วย จริงๆด้วยป๊าหรือว่า
หรือว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว
เด็กๆใช่
ต้องมีสองตัวแน่นอนเลย
ใช่
แล้วตัวนี้ก็เป็น
ป๊า เฮ้ยป๊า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 ได้ยินเสียงไหม
เฮ้ยแม่ดูมาแล้วพี่หมิงพี่หมิงเร็วเร็ว
เร็วพี่หมิงไดโนเสาร์มาแล้วลูกป๊าเร็วเร็วรีบ รีบเลยรีบเลย ป๊าไปเลยไปเลยตอนนี้เจ้าไดโนเสาร์มันตามหลังเรามาแล้วป๊า
ป๊าไม่รู้ป๊าจะรอดไหมพี่หมิงไปแอบก่อนนะลูกเดี๋ยวป๊าจะล่อเข้าไปเองอย่าเพิ่งเป็นลมตื่น ตื่นไปลูกไป ไปนั่งตรงนู้นไปเลยไปแล้วหลบไปป๊าจะไปแล้ว
ไปป๊า
ตามไปแล้ว
มาแล้วป๊า
เฮ้ย
ในที่สุดอ่ะป๊าก็ช่วยเด็กๆที่สนามเด็กเล่นได้แล้วนะป๊าแม่ดีใจจังเลยเพราะตอนนี้เจ้าไดโนเสาร์อ่ะมันไปแล้ว
อย่าลืมกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีวีนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะบุยบุย
ปัง